คันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่อยู่ในเกรดของรถซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ เกรดพรีเมียมแบรนด์ดังๆ ทั้งหลายแหล่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lamborghini Ferrari นะครับ ระดับซุปเปอร์คาร์เลยนะฮะ BMW Benz Sport เปิดประทุน หรือจะในฝั่งเอเชีย ก็เป็นระดับรถเครื่องแรงๆ torque หนักๆนะครับ เป็นที่นิยมกันในหมู่ วัยรุ่นแล้วก็ ระดับเศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลายนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่โอ้งานเนียนกริบนะครับ ก็ ชอบคันไหน ชอบแบบไหนหรือชอบแบบนี้ ก็มีรายละเอียดให้ ได้ ติดตามกันในคลิปวิดีโอนะครับ คันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่อยู่ในเกรดของรถซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ เกรดพรีเมียมแบรนด์ดังๆ ทั้งหลายแหล่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lamborghini Ferrari นะครับ ระดับซุปเปอร์คาร์เลยนะฮะ BMW Benz Sport เปิดประทุน